ความสัมพันธ์ระหว่างคนเกิดวันพุธกับคนเกิดวันพุธกลางคืน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถือเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความเข้าใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากคนวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืน มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน และบางตำรากล่าวเป็นว่าศัตรูโดยธรรมชาติกันเลยทีเดียว ความแตกต่างระหว่างคนเกิดวันพุธกลางวันและกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางวัน เวลา หกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เป็นคนธาตุน้ำ มีลักษณะนิสัยตรงไปตรงมา เข้ากับคนง่าย มีวาทศิลป์ดี มีเสน่ห์ คนเกิดวันพุธกลางคืน หรือวันราหู เป็นคนธาตุลม มีลักษณะนิสัยลึกลับซับซ้อน ชอบคิดลึก มีความพลิกแพลงเก่ง และบางครั้งอาจจะเจ้าชู้ ลักษณะความสัมพันธ์ ความขัดแย้งด้านนิสัย คนวันพุธกลางคืนอาจรู้สึกว่าคนวันพุธกลางวันมีความตรงไปตรงมาเกินไป ทำให้รู้สึกว่าถูกเร่งและไม่เข้าใจความคิดที่ซับซ้อนของตัวเอง ความเจ้าชู้ ทั้งสองฝ่ายมีแนวโน้มที่จะมีเสน่ห์ต่อผู้อื่นได้ง่าย ทำให้ต้องระวังเรื่องความหึงหวงและความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ คำแนะนำ หากต้องการให้ความสัมพันธ์ราบรื่น ทั้งคู่ต้องพยายามทำความเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารและวิธีคิด อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงคำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทย ซึ่งอาจไม่เป็นจริงเสมอไป ความสัมพันธ์จะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตร่วมกัน และความเข้าใจซึ่งกันและกันของคนทั้งคู่เป็นหลัก